หนิงปณิตาเคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคู่กรณีไฮโซน้ำหวาน ติดแท็กต้องการลุยบอกนะ ต้องบอกเลยว่าล่าสุดสาวหนิงปณิตานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคู่กรณีไฮโซน้ำหวาน ประกาศต้องการลุยบอกนะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่เมื่อหนิงปณิตาเปิดใจทั้งน้ำตา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาจริง อยู่ในช่วงของการแก้ไข โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า ยอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไข ขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติ เพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุด ยืนยันนะตอนนี้ยังอยู่บ้านสามี และใช้สถานะสามีภรรยากับสามีอยู่ต่อมาไฮโซน้ำหวาน อดีตคู่กรณีนั้นก็ได้โผล่เคลื่อนไหวถึงหนิงปณิตา หลังรักสั่นคลอนจินจริน โดยไฮโซน้ำหวานนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมแท็กสาวหนิงปณิตาว่าส่งกำลังใจให้ big sister กอดกอดและอยู่ข้างๆเสมอที่พี่ต้องการ น้องเชื่อว่าพี่จะผ่านมันไปได้ เพราะพี่เป็นพี่วันนี้เราถึงรักกัน ต้องการน้องลุยบอกนะและล่าสุดสาวหนิงปณิตานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคู่กรณีไฮโซน้ำหวานติดแท็กต้องการลุยบอกนะ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้รีโพสต์สตอรี่พร้อมข้อความว่าขอบคุณนะ ขอบคุณสติของเราสองคนที่ทำให้วันนี้เราเป็นกัลยาณมิตร